X เท่ากับลบ b บวกลบรูท b ยกกำลังสองลบ 4 ac ส่วน 2a 4 ใช้การเทคล็อก จะใช้วิธีนี้ เมื่อไม่สามารถจัดทั้งฐานและเลขชี้กำลังให้เท่ากันได้เลย แต่วิธีนี้จำเป็นต้องรู้ค่าล็อกด้วย
พิจารณากราฟของ y เท่ากับเศษ1ส่วน2ยกกำลัง x กราฟของฟังก์ชันประเภทนี้จะไม่ตัดแกน x ไม่ว่าค่า x จะเพิ่มขึ้นหรือลดลง จะเห็นได้ว่าเมื่อ x มีค่าเพิ่มขึ้น y ลดลงเรื่อยๆ ดังนั้น y เท่ากับเศษ1ส่วน2ยกกำลัง x เป็นฟังก์ชันลดค่ะ
การแก้อสมการเอ็กซ์โพเนนเชียล 1. ถ้า a มากกว่า 0 แต่น้อยกว่า 1 ฟังก์ชันลด แล้วสังเกตได้ว่าสำหรับ a มากกว่า 0 แต่น้อยกว่า 1 เมื่อปลดฐานหรือเติมฐาน เปลี่ยนเครื่องหมายอสมการ a ยกกำลัง x 1 มากกว่า a ยกกำลัง x 2 ก็ต่อเมื่อ x 1 น้อยกว่า x 2 a ยกกำลัง x 1 น้อยกว่า a ยกกำลัง x 2 ก็ต่อเมื่อ x 1 มากกว่า x 2 2. ถ้า a มากกว่า 1 ฟังก์ชันเพิ่มเติม แล้วสังเกตได้ว่าสำหรับ a มากกว่า 1 เมื่อปลดฐานหรือเติมฐานคงเดิมเครื่องหมายอสมการ 2.1 a ยกกำลัง x มากกว่า a ยกกำลัง x 2 ก็ต่อเมื่อ x 1 มากกว่า x 2 2.2 a ยกกำลัง x 1 น้อยกว่า a ยกกำลัง x 2 ก็ต่อเมื่อ x 1 น้อยกว่า x 2
มานะคะ โจทย์ข้อแรกวงเล็บเปิด 2 ยกกำลัง 9x วงเล็บปิดเท่ากับ 64 ยกกำลัง x ลบ3นะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะต้องทำฐานให้เหมือนกันก่อน โดยข้อนี้เราจะใช้ฐานเป็น 2 นะคะ จะได้ว่า 2 ยกกำลัง 3 คูณ 2 ยกกำลัง 9x เท่ากับวงเล็บเปิด 2 ยกกำลัง 6 วงเล็บปิดทั้งหมด x ยกกำลังลบ3ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็เอาเลขยกกำลังนะคะ มาบวกและก็เอามาคูณในวงเล็บค่ะ โดย 2 ยกกำลัง 3 บวก 9x เท่ากับ 2 ยกกำลัง 6 วงเล็บเปิด x ลบ3วงเล็บปิดค่ะ หลังจากนั้นเรานำเลขยกกำลังมาบวกกันนะคะ จะได้ 3 บวก 9x เท่ากับ 6 วงเล็บ x บวก 3 วงเล็บปิด บรรทัดต่อไป 3 บวก 9x เท่ากับ 6x บวก 18 จะได้ 3x เท่ากับ 15 นำ 3 นะคะ จากคูณอยู่ย้ายมาหารกับ 15
เรามาดูตัวอย่างข้อถัดไปนะคะ ตัวอย่างการแก้สมการ exponential โดยการทำเลขชี้กำลังให้เท่ากัน เช่น 3 ยกกำลัง x ลบ5เท่ากับ 7 ยกกำลัง 10 ลบ 2x จะเห็นว่าฐานเป็นจำนวนเฉพาะไม่สามารถจัดรูปได้แล้ว จึงจัดเลขชี้กำลัง เช่น 3 ยกกำลัง x ลบ5เท่ากับ 7 ยกกำลัง 10 ลบ 2x 3 ยกกำลัง x ลบ5เท่ากับ 7 ยกกำลังลบ x วงเล็บ x ลบ5 3 ยกกำลัง x ลบ5เท่ากับ 7 ยกกำลังลบ2ทั้งหมด ยกกำลัง x ลบ5 3 ยกกำลัง x ลบ5เท่ากับเศษ1ส่วน49ทั้งหมดยกกำลัง x เท่ากับลบ5 x ลบ5เท่ากับ0 x เท่ากับ5ค่ะ
ตัวอย่างการแก้สมการเอ็กซ์โพเนนเชียลโดยการทำให้อยู่ในรูปสมการพหุนามกำลังสอง 2ยกกำลัง 2x บวก4คูณ2ยกกำลัง x ลบ5เท่ากับ0จะเห็นว่า 2ยกกำลัง 2x สามารถจัดให้อยู่ในรูป 2ยกกำลัง x ทั้งหมดกำลังสองได้ดังนี้ วงเล็บเปิด 2 วงเล็บปิด บวก4คูณ2ยกกำลัง x ลบ5เท่ากับ0วงเล็บเปิด2บวก5วงเล็บปิด วงเล็บเปิด2ยกกำลัง x บวก5วงเล็บปิด เท่ากับ0 2ยกกำลัง x เท่ากับ5คูณ1แต่2ตัดลบไม่ได้ดังนั้น2ยกกำลัง x เท่ากับ1 x เท่ากับ0